สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
เมาส์มันคันปากครับ
เต๋าทีพูค่ะ
สวัสดีกับพบจ้า
นะคะช่วงแรกช่วงนี้นะคะอยู่กับนี่เลยนะคะกระชายขาวตาบีจีนะคะเป็นกระชายที่เราคัดขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยช่วยในเรื่องของการเพิ่มภูมิคุ้มกันนะคะแล้วก็บรรเทาหวัดบรรเทาจมูกบรรเทาอาการหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอบรรเทาอาการคัดจมูกกระชายมันอยู่แล้วบรรเทาอาการคัดจมูกแต่ว่ามันบรรเทาหวัดได้ด้วยเหรอมันมีสารสกัดอีกตัวหนึ่งเราใส่เข้าไปก็คือสารสกัดจากมะขามป้อมมีวิตามินซีสูงมากเขาถึงได้บอกว่าเวลาไม่สบายให้กินพวกอะไรที่มีวิตามินซีสูงสูง <coughs> วิตามินซีสูงเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับส้มนะคะส้มนี่ก็มีส่วนหนึ่งแต่ว่ามะขามป้อมมันก็จะสูงกว่าส้มนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมารวบรวมกันอยู่ในกระชายขาวตาบีจีเรียบร้อยแล้ววันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นหลักร้อยค่ะ
โปรวันนี้เลยนะครับหนึ่งกระปุกสามสิบแคปซูลด้วยกันครับกระปุกละสองร้อยเก้าสิบบาทครับแต่วันนี้มีโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยห้ากระปุกเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาททั่วเท่านั้นนะจ๊ะสนใจโทรได้เลยครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่หรือที่แลสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะคร
คัะ
บ่ อ่ามาเริ่มต้นวันนี้ครับไปดูครับคุณชมพู่ก่อนบ่ายนะฮะตอตอบแล้วกับปมปัญหาของอุ้มเพื่อนรักนะฮะหลังเลิกกับคุณบอลไปนั่นเองนะครับก่อนหน้านี้นะฮะนักแสดงพิธีกรสาวอย่างคุณชมพู่เองโพสต์ในอินสตาแกรมนะครับให้กำลังใจนะฮะกับเพื่อนสนิทอย่างอุ้ม
ค่ะ
ลัขณานะฮะต่อมาเนี่ยสาวชมพู่ก็ได้เผยเผยนะฮะถึงสาเหตุปัญหาชีวิตคู่ของเพื่อนรัก
ค่ะ ค่ะ
กับสามีกับคุณบอลกฤษณะเนี่ยนะฮะในรายการตกมันบันเทิงนะครับว่า
ค่ะ ตรงมันบันเทิง
อุ้มเองเนี่ยบังเอิญเห็นข้อความบางอย่างจากโทรศัพท์ของสามีแล้วก็รู้สึกว่ามันเกินเลยมากกว่าแค่คนรู้จักก็เลยมีการพูดคุยกลายเป็นการทะเลาะมีปากเสียงไม่เข้าใจกันก็เลยหอบลูกมาลงอยู่ที่กรุงเทพสักพักหนึ่งแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่เท่าที่คุยกับอุ้มเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าผิดแค่ไหนนะฮะทราบว่ามีการพยายามง้อมาระยะหนึ่งแล้วแต่ตอนนี้เป็นไปได้จะเหลือแค่เป็นความเป็นพ่อแม่ให้กับลูกเท่านั้นนะฮะแต่ยังไม่รู้จุดนะครับว่าจุดจบนะจะอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเพราะมันไปถึงครอบครัวแหละเพราะมันเป็นแบบว่าปัญหาครอบครัวนะฮะ
ค่ะ
ทางครอบครัวก็น่าจะมีทางออกนะครับถ้าไปเคลียร์กันนะก็เห็นล่าสุดเองคุณคุณอุ้มเองก็มีการโพสต์แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะกับเรื่องของความสัมพันธ์กับคุณบอลกฤษณะไปนะฮะ
โพสต์มาขนาดนั้นฉันก็รู้แต่แรกแล้วมันต้องมีมือที่สามอืม
ใช่แต่คราวนี้นะฮะบอกว่าตอนนี้ชมพู่เนี่ยยังไม่ได้เจอคุณอุ้ม ลัขณาเลยอันนี้เป็นแค่เบื้องต้นที่รู้มาซึ่งถ้าพูดเรื่องของทรยศในครอบครัวเนี่ยก็รู้ว่ามีไม่กี่อย่างหรอกที่ทำให้ผู้หญิงเจ็บใจนะฮะแต่ยืนยันว่ามือที่สามไม่ใช่ผู้จัดการของอุ้ม
ค่ะ
ลัขณาอย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะ
ส่วนทางด้านของคุณบอลกฤษณะเองนะฮะซึ่งอยู่เชียงใหม่ก็มีการโพสต์คลิป ไอ จี Story ถอยรถหรู บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับทะเบียนใหม่ป้ายแดงเลยทีเดียวนะครับที่เชียงใหม่พร้อมทั้งบอกด้วยน้ำเสียงสดใสว่าถอยรถครับวันนี้วันดีนะฮะอันนี้ก็อยู่เหนือดราม่าถอยรถใหม่กันไปเลยจ้า
ค่ะนะคะ
เออ
ก็เห็นโพสต์ตั้งแต่แรกแล้วว่าท่าทางคู่นี้จะไปไม่รอดทั้งๆที่ผ่าฝ่าฟันอุปสรรคด้วยกันมาหลายเรื่องนะคะ
อืม
บอลกฤษณะกับอุ้มเนี่ย
อืม
ผ่ากันมาผ่านกันมาหลายเรื่องเลยนะคะจนสุดท้ายก็มีลูกด้วยกันนะคะไอ้คดีความที่มีปัญหากันตอนนู้นก็เงียบหายไปสุดท้ายความรักก็ถึงทางตันนะคะเพราะว่าผู้ชายก็คงจะไปมีใหม่
อืม ครับ
นะคะผู้ชายคงไปมีใหม่ขนาดเซ็กซี่สไตล์อย่างอุ้มเนี่ย
อืม เออ
ยังเอาผัวไม่รอดเลยแล้วอย่างโอมเนี่ยจะเป็นยังไงล่ะ
ยัง ยัง เขาดีดี
นั่นอุ้มนะนี่โอม
อืม
โอมคิดเห็นยังไงบ้าง
อืม
ถ้าสมมติอะไรบ้างที่ทำให้โอมเนี่ยตัวโอมเองเนี่ยรับไม่ได้ถ้าเกิดสมมติว่าแฟนทำอะไรแล้วเลิกดีกว่า
ทำอะไรดีกว่าเหรอ
อืม
โกหกแค่นี้แหละ
ไม่ใช่โกหกเรื่องอะไรต้องดูก่อนสิ
ไม่มีทุกเรื่อง
ทุกโอมสวยมาก
ทุกเรื่อง
สวยมากฟาร่าใหญ่
พูดความจริงมันก็จบแหละ
ฟาร่าใหญ่
แต่ทำดีทำเลวพูดความดีไอ้ความจริงมันก็จบแหละ
ฟาร่าใหญ่
อย่าไปโกหก
เห็นหน้าโอมแล้วไม่นึกถึงใครรู้ป่ะ
อะไรอะ
เพชชี่
เพชชี่อะไรอะ
ปากปลาร้าหน้าเป๊ะ
ทำไมอะ
เมื่อวานเต้น
อืม
โอ้โหหลุดมาสองลูกเลย ชีสติง ชีขาด้วย
อืม
เยอะจะดูไหม
อืม ไม่ดูอะ
ดูเถอะ
ไม่เอาอะ
เฮ้ยลูกตกเปเลยนะไม่ได้ตกธรรมดานะ
ยังไม่ได้กินข้าวกลางวัน
ตกสองลูกเลย
เออ ยังไม่ได้กินข้าวกลางวัน
นั่นแหละมึงจะได้ผอม
ไม่เอา อย่าเลย เดี๋ยวเอาวสารอาหาร
เอาหน่อยนะ
เดี๋ยวเอาวสารอาหารเที่ยงไม่ดีหรอก
โอ้ยโอมมึงอะแหมน้องเพชรชี่เขาอุตส่าห์เล่นสุดตัวขนาดนั้น
ก็ดีแล้วก็ให้เขาเล่นไป
อะไรนะ
เออ ก็ให้เขาเล่นไปนั่นแหละ
กูถามมึงตรงๆนะอีโอมอย่าหาว่ากูอย่างงู้นอย่างนี้นะ
ทำไม
มึงเห็นเหมือนที่กูเห็นใช่ไหม
อะไรอ่ะ
เนี่ย
เออ
ลูกสาวกูดูสิกระทุยกระทุยเม้นกระสนั่นเลยอ่ะโอ
อืม
้อ่ะต่อค่ะ
อ้าวมาดูนี่ดีกว่าครับ ดาราหนุ่มซีรีส์วายครับโล่โล่แจงแล้วครับ หลังโดนหาว่าไปเหยียดเพศล้อเลียน LGBTQ นั่นเองนะครับ โดนทัวร์ลงหนักมากเลยหลังมีภาพคลิปวิดีโอที่นักแสดงหนุ่มอย่างทางด้านของเพิร์ธ ธนพนธ์เองครับ กอดกับด้านของมาร์คคุณมาร์คนะฮะ จากด้านหลังคือกอดแบบนี้ เสร็จแล้วก็ทำท่าล่อแหลมนะฮะ
ยังไงล้อแหลมโอมอธิบายคำว่าล้อแหลม
ขยับตัวควบม้าทำให้ชาวเน็ตต่างวิพากษ์วิจารณ์
เดี๋ยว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 คำว่าล่อแหลมหมายความว่ายังไงทำท่ากระแทกกระทัน
ก็คงกระเออกระแทกอะ
กระแทกหรือกระแทกกระแทกนะฮะโอเคแล้วยังไงคะมาร์กนี่มาร์กไหน
กระแทกกระแทกเออ ฮะ
มาร์กไหนอะ
มาร์ค ปาหุณ
อ๋อเหรอ
อืมก็เป็นนักแสดงซีรีส์วาย
แล้วยังไงแล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับ LGBTQ มันก็คือผู้ชายเล่นกัน
ก็นั่นแหละคนก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่ค่อนข้างเป็นการมาให้เกียรติกลุ่ม แอล จี บี ทีคิว
อันนี้ พีอาร์ ถ่ายแล้วก็ พี อาร์ เป็นคนปล่อยข่าวแล้วไงต่อคะ
ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้นะฮะ
พีอาร์ ถ่ายค่ะอย่างนี้ พี อาร์ ถ่ายแล้วก็ปล่อยข่าวแล้วก็มาโยงกับเพศกับอ่าเพศกู
เออ
เพศกูใครทำอย่างนี้ถือเป็นการให้เกียรติค่ะ อี พี อาร์ นะคะ ใครมากระแทกกระทันกระเด้ากูขนาดนี้กูถือว่า อย่าหยุดทำต่อไปเรื่อยๆ
ก็ส่งผลนะฮะทำให้ทางด้านของเพิร์ธออกมาชี้แจงถึงเรื่องของคลิปแล้วก็การกระทำดังกล่าวนะครับ
โอ๊ย
โดยมีการบอกว่าชี้แจงเหตุการณ์นะครับในคลิปมันอาจจะไม่มีเสียงนะครับก่อนพวกผมจะเดินไปดู food truck กันก็ไปเจอคลิปหนึ่งมันเด้งขึ้น feed ก็เลยไปเช็คชื่อคลิปมันก็คือแบบว่าเหมือนผมเลยแบบกลับมาก็เดินเข้าไป
อืม
มาเป็น แบบเหมือนอารมณ์เป็นม้าไม่เข้าใจไหมเหมือนเขาพยายามว่าอีกคนเป็นม้าอีกคนเป็นคนขี่ม้าเอ
เขาเล่นกันมาเล่นกันผู้หญิงกับผู้หญิงเขาก็เล่นกันผู้ชายกับผู้ชายเขาเล่นกันมาเป็นยี่สิบ
อ ซึ่ง
สามสิบ สี่สิบปีแล้ว
บอกซึ่งพวกผมไม่ได้มีเจตนาล้อเลียนเออ
เขาเรียกว่า มันไม่ได้เป็นการล้อเลียน แอล จี บี ที คิว มันเล่นกัน พี อาร์ ถ้าเกิดจะทำอะไรเนี่ยโทรหาแม่ก่อนแม่จะได้สอนนะคะอันนี้ผู้ชายเขาเล่นกันมาตั้งนานแล้วค่ะ
อืม
เอออันนี้ก็น่าจะเป็นของจาก พี อาร์ เป็นคนส่งเพราะเด็กไม่มีกระแส ก็เลยส่งข่าวมาให้มันมีกระแส
อืม
แต่ถ้าเกิดส่งมาขนาดนี้ควรจะเป็นภาพเคลื่อนไหว
ครับมันก็เป็นภาพเคลื่อนไหวนั่นแหละ
แล้วทำไมไม่เอาภาพเคลื่อนไหวมาลัน
เออ
อะไรนะ
มันลบไปแล้ว
มันลบทำไมไม่ต้องลบแหมมึงมึงแคปมาขนาดนี้แล้วมึงไม่ต้องลบโอ้โห
ซึ่งนะบอกว่าผมทำงานตรงนี้มาเนี่ยที่ตัวละครเกี่ยวกับ LGBTQ ได้เป็นตัวละครซึ่งผมตัวผมผมเองเนี่ยเข้าใจนะเข้าใจความรู้สึกแล้วก็ไม่เคยคิดที่จะล้อเลียนเลย
ไม่ต้องมารู้สึกแทนแม่ลูกหนูไม่ใช่ แอล จี บี ที คิว หนูไม่ต้องมารู้สึกแทนแม่ หนูไม่ต้องมารู้สึกแทนแม่ถ้าผู้ชายหน้าตาหล่อระดับหนูมาทำกับแม่ขนาดเนี้ยแม่ก็จะแอ่นแล้วก็แม่จะยิ้มอย่างเดียว <laughs> ไม่ต้องมารู้สึกแทนกูค่ะกูชอบค่ะ
นะบอกว่าผมต้องขออภัยในสิ่งที่
เออ ไม่ต้องขออภัยค่ะทำอีกค่ะ
ไม่อ่านแล้วจบ แค่นั้นแหละ
<laughs> ไม่ต้องขออภัยค่ะทำอีกค่ะทำเรื่อยๆค่ะชอบเออชอบค่ะไม่ต้องมาคิดแทนพวกกูค่ะ
อืม
วิ่งไปถามกระเทยทั่วประเทศนี้นะคะถ้าหล่ออย่างหนูมาทำเนี่ยกระเทยทุกคนเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่าปลื้มปริ่ม ยิ้มแล้วก็ยินดี นะคะไหนดูได้หน้าใกล้ๆหน่อยที่ไม่เห็นหน้าว่าหล่อขนาดไหน โอ้โหหล่อขนาดนี้แล้วมากอดกูแล้วทำอย่างนั้นนะรับรองนะ มันจะเป็นอีกเรื่องนึง <laughs> ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งอ่ะหล่อขนาดนี้พี่เต๋าถามน้องๆกระเทยทุกคนที่เป็นเหมือนพี่ถ้าผู้ชายหล่อขนาดเนี้ยมาโอบเราด้านหลัง แล้วก็มาทำท่าแบบว่าเหมือนควบม้า นะคะ เราจะโกรธหรือเราจะยินดีกูบอกเลยว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บอกยินดีหมดนะคะไม่มีใครเขาโกรธกันหรอกค่ะนะคะอันนี้ไม่เป็นการปล่อยข่าวของทีม พี อาร์ มากกว่าค่ะดิฉันไม่เชื่อค่ะเพราะว่าภาพมันชัดเกินไปมันไม่ใช่ภาพแอบถ่ายค่ะนะคะอืม เล่นไม่เนียนไปเรียนมาใหม่นะลูกนะเออนะคะถ้าหล่อขนาดนี้มาทำกับแม่ขนาดนี้เนี่ยแม่จะมีความรู้สึกว่าทำต่อไปเจอที่ไหนทำที่นั่น เจอเจอตรงไหนทำดูตรงนั้น อย่าคิดแทนแม่ เพราะแม่คือกระเทยแม่ชอบค่ะ จบนะคะ
ครับ
เออนะคะอ่ะฝากไปด้วยนะคะกระชายขาวตาบีจีนะคะคุณผู้ชมขานะคะ ในเนื้อกระชายเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกันด้วยนะคะ แล้วก็มีวิตามินซีสูง ซึ่งวิตามินซีเนี่ยสกัดมาจากมะขามป้อม มะขามป้อมเนี่ยนะคะช่วยบรรเทาอาการหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยซื้อเก็บไว้เป็นยาสามัญประจำบ้าน หรือว่าซื้อเก็บไว้เวลาเดินทางไปต่างจังหวัด หรือว่าเวลาอากาศมันเปลี่ยนแปลง ราคาไม่แพงราคาถูกค่ะ
ครับวันนี้เลยครับหนึ่งกระปุกสามสิบแคปซูลด้วยกันนะฮะกระปุกละสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับแล้ววันนี้มีโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยนะครับซื้อห้ากระปุกราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นครับสนใจโทรได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่หรือที่ไลน์สุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยครับ
ข่าวสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ